ครับ สวัสดีครับ ที่นี่ช่องหมอดี๊ด๊าก็กับผมนายสัตวแพทย์จตุเทพอนุชปรีดา วันนี้หมอจะมาพูดในหัวข้อพยาธิหนอนหัวใจกับพยาธิในเม็ดเลือดเหมือนหรือต่างกันอย่างไรนะครับ ก็มีเจ้าของสัตว์เลี้ยงหลายท่านนะครับ เกิดความสับสนยกตัวอย่างเช่นง่ายๆนะครับ เวลาหมอวินิจฉัยว่าสัตว์เลี้ยงของเขานั้นเป็นพยาธิในเม็ดเลือด เจ้าของก็จะแจ้งกลับมาว่าน้องเขาเพิ่งจะถ่ายพยาธิไปเองนะหมอ หรือเข้าใจผิดว่ายุงเป็นพาหะนำเชื้อของพยาธิในเม็ดเลือด หรือเข้าใจว่าพยาธิหนอนหัวใจคือพยาธิในเม็ดเลือด เพื่อเป็นการคลายข้อสงสัยนะครับ จึงเกิดคลิปนี้ขึ้นมาถึงที่มาที่ไปรวมถึงวิธีการป้องกันทั้งพยาธิหนอนหัวใจและก็พยาธิในเม็ดเลือดด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆที่มีสาระแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอด้วยนะครับ พยาธิหนอนหัวใจมีศัพท์วิชาการว่า Dirofilaria immitis เป็นปรสิตที่มีรูปร่างคล้ายกับสปาเกตตี้ มีทั้งเพศผู้และก็เพศเมีย ถ้าให้เปรียบเทียบกับพยาธิในลำไส้แล้วนะครับ ก็จะมีรูปร่างที่เล็กกว่าและก็ยาวกว่า แต่จะอาศัยอยู่ในหัวใจกับเส้นเลือดที่ไปยังปอด พยาธิตัวแก่ตัวเมียนะครับ 1 ตัวสามารถผลิตตัวอ่อนได้ถึง 1,000 ตัวต่อวัน ซึ่งพยาธิตัวอ่อนนั้นเขาเรียกว่าไมโครฟิลาเรีย การติดต่อนั้นจะอาศัยยุงบ้านเป็นพาหะนำเชื้อ โพที่พยาธิจะชอบอาศัยและก็เจริญเติบโตได้ดีนั้นก็จะเป็นสุนัขและก็แมวนะครับ แต่ในคนนั้นจะพบได้น้อยมาก ดังนั้นจึงไม่ต้องกังวลว่าในคนนั้นจะเป็นด้วยกันง่ายๆนะครับ สิ่งสำคัญของพยาธิชนิดนี้ต้องอาศัยยุงจึงจะทำให้วงจรชีพนั้นสมบูรณ์แบบได้ นั่นหมายความว่าพยาธิตัวแก่ที่เจริญเติบโตอยู่ในร่างกายสัตว์เลี้ยงได้นั้นจำเป็นจะต้องอาศัยยุงเท่านั้นนะครับ แต่ในส่วนของพยาธิตัวอ่อนที่เกิดขึ้นหลังจากที่มีการปฏิสนธิระหว่างพยาธิตัวผู้และก็พยาธิตัวเมียนั้น จะไม่มีวันที่จะเจริญเติบโตไปเป็นพยาธิตัวแก่แต่อย่างใดนะครับจำเป็นจะต้องอาศัยยุงในการดูดเอาตัวอ่อนเข้าไปเท่านั้น จึงจะทำให้วงจรชีพนั้นเกิดขึ้นได้นะครับ วงจรชีพของพยาธิในตัวยุง เมื่อใดก็ตามที่ยุงนั้นได้ดูดเอาตัวอ่อนของพยาธิเข้าสู่ร่างกาย ตัวอ่อนของพยาธินั้นก็จะอยู่ในระยะของ L1 นะครับ การพัฒนาการของ L1 เข้าสู่ L3 นั้นจะใช้เวลาทั้งสิ้นประมาณ 2 สัปดาห์ด้วยกัน และก็จะหยุดการพัฒนาการอยู่ที่ L3 ที่ต่อมน้ำลายของยุง รอจังหวะที่ยุงนั้นเข้าไปกัดสัตว์เลี้ยง แล้วก็ปล่อยเชื้อเข้าสู่ร่างกายต่อไปนะครับ วงจรชีพของพยาธิในสัตว์เลี้ยง เมื่อใดก็ตามที่ตัวอ่อนของพยาธินั้นถูกปล่อยออกมาจากยุง ตัวอ่อนระยะ L3 ก็จะยังไม่ได้ไปไหนไกลนะครับ ก็จะยังอยู่บริเวณชั้นผิวหนัง รอความชื้นที่เหมาะสม และจะมีการลอกคราบเข้าสู่ระยะ L4 ซึ่งจะใช้ระยะเวลาทั้งสิ้น 6-10 วัน จากตัวอ่อนระยะ L4 นั้นก็จะมีการชอนไชเข้าสู่กล้ามเนื้อไปยังช่องอกและก็ช่องท้อง แล้วก็จะพัฒนากลายเป็นตัวอ่อนระยะ L5 ซึ่งจะใช้เวลาทั้งสิ้น 70-90 วัน จากตัวอ่อนระยะ L5 นั้นก็จะเข้าสู่เส้นเลือดดำเพื่อที่จะไปยังหัวใจ แล้วก็จะมีการพัฒนากลายเป็นพยาธิตัวแก่ เมื่อใดก็ตามที่พยาธิตัวแก่เพศผู้กับเพศเมียมาปฏิสนธิกัน ก็จะผลิตเป็นลูกซึ่งเป็นพยาธิตัวอ่อนระยะ L1 หรือที่เขาเรียกว่าไมโครฟิลาเรีย รอจังหวะให้ยุงเข้ามาดูดเลือด เอาตัวอ่อนของพยาธิเข้าไป พัฒนากลายเป็นระยะต่อไปในตัวยุงนะครับ อาการทางคลินิก ความรุนแรงของโรคก็จะขึ้นอยู่กับจำนวนของพยาธิตัวแก่ และก็ activity ของสัตว์เลี้ยงนะครับ ในพยาธิตัวแก่ที่มีจำนวนเท่ากัน สัตว์เลี้ยงที่มี activity มาก ย่อมแสดงอาการได้มากกว่าสัตว์เลี้ยงที่มี activity น้อยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น จะมีอาการไอ เหนื่อยหอบง่าย จากสัตว์เลี้ยงที่เคยกระตือรือร้นดี ก็จะแสดงอาการเฉื่อยชาลง กินอาหารได้น้อยลง หายใจถี่ น้ำหนักตัวลด แล้วก็เกิดภาวะท้องมาน อาการจะดำเนินแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับ พยาธิชนิดนี้ไม่ได้ก่อความเสียหายเฉพาะหัวใจเท่านั้นนะครับ แต่สามารถที่จะก่อความเสียหายที่ปอด ตับ ไต และก็หลอดเลือดได้นะครับ พยาธิในเม็ดเลือด หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งทางวิชาการว่า blood parasite แต่ถ้าให้แปลตามตรงนะครับก็คือพยาธิเม็ดเลือด ซึ่งตรงจุดนี้นี่เองนะครับที่ใครหลาย ๆ คนนั้นได้เกิดความสงสัยการมีตัวตนของมัน แต่แท้ที่จริงแล้วก็คือเป็นเชื้อที่อาศัยอยู่ในเห็บหมัดรอ host ที่เหมาะสมในการดูดเลือด ซึ่ง host ที่เหมาะสมที่เห็บหมัดชอบก็จะเป็นสุนัขและก็แมวนะครับ แต่โชคดีนะครับที่คนนั้นเป็น host ที่เห็บหมัดนั้นไม่ได้ชอบเอาซะเลย เมื่อใดก็ตามที่เห็บหมัดที่มีเชื้อพยาธิในเม็ดเลือดนั้น ได้กัดสัตว์เลี้ยง เชื้อก็จะถูกปล่อยเข้าสู่กระแสเลือดผ่านทางน้ำลายของเห็บหมัด สุนัขหรือแมวที่อายุยังน้อย และภูมิต้านทานร่างกายยังไม่ได้แข็งแรงดีพอ ก็มีโอกาสที่จะป่วยได้ง่ายนะครับ แต่ถ้ายังสงสัยอยู่หมอก็จะขอเปรียบเทียบง่ายๆนะครับ ก็เหมือนกับโรคที่เกิดขึ้นในคน อย่างเช่นโรคไข้เลือดออกกับโรคมาลาเรีย แต่จะต่างกันตรงที่ว่าของคนนั้นจะมียุงเป็นพาหะในการนำเชื้อนั่นเองนะครับ เชื้อพยาธิในเม็ดเลือดนั้นก็จะมีหลากหลายชนิด มีทั้งเชื้อแบคทีเรีย โปรโตซัว และก็ริเกตเซีย และก็มีเชื้อหลายตัวเช่นกันนะครับ ที่ก่อโรคในบ้านเรา ยกตัวอย่างเช่น เชื้อเออริเชีย เฮปาโตซูน บาบิเซีย และก็ไมโคพลาสมา ซึ่งเชื้อเหล่านี้นั้นก็ล้วนอาศัยเห็บหมัดเป็นตัวนำพานั่นเองนะครับ อาการทางคลินิก อาการที่แสดงออกจะค่อนข้างหลากหลายทีเดียวนะครับ แต่ที่มักจะเป็นกันส่วนมากจะเป็นอาการซึม เบื่ออาหาร ร่วมกับการมีไข้สูง แต่ถ้าไม่ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงที ก็จะเข้าสู่ระยะเรื้อรัง ที่พบส่วนมากก็จะเป็นภาวะโลหิตจาง มีจุดเลือดออกตามร่างกาย เลือดกำเดาไหล อาการทางคลินิกบางอย่างนะครับเป็นผลข้างเคียงของโรคดังนั้นจึงจำเป็นจะต้องทำการวินิจฉัยเพื่อเข้าสู่โรคให้ได้เร็วที่สุดยกตัวอย่างเช่นตับโตไตวายข้ออักเสบเจ็บตามเนื้อตามตัว ชักอัมพฤกษ์จอประสาทตาอักเสบ แม้กระทั่งอาการอาเจียนกับท้องเสียก็ถือว่าเป็นผลข้างเคียงของโรคได้เช่นกันนะครับจึงจำเป็นจะต้องทำการวินิจฉัยเพื่อจะได้ทำการรักษาให้ตรงจุดที่สุดนั่นเองนะครับการป้องกัน เดี๋ยวนี้จะมีผลิตภัณฑ์ที่สามารถป้องกันได้ทั้งเห็บหมัดพยาธิหนอนหัวใจในตัวเดียวกันนะครับมีอะไรกันบ้างก็เดี๋ยวหมอจะขอเริ่มจากน้องแมวก่อนนะครับในน้องแมวนั้นผลิตภัณฑ์หลักๆนั้นจะเป็นรูปแบบของยาหยอดหรือสปอตออนนะครับที่จะสามารถป้องกันได้ทั้งหมัดและก็พยาธิหัวใจก็จะมีทั้งหมด3ผลิตภัณฑ์ด้วยกันตัวแรกนะครับก็คือ Advocate Advocate นั้นจะมี2ขนาดขนาดที่1ก็คือน้ำหนักตัวไม่เกิน4กิโลกรัมแล้วก็2ก็คือน้ำหนักตัว 4-8 กิโลกรัม ผลิตภัณฑ์ตัวที่2นะครับก็คือ Revolution ก็จะมี2ขนาดด้วยกัน ขนาดเล็กสุดนะครับก็คือจะน้ำหนักตัวไม่เกิน 2.5 กิโลกรัมแล้วก็ขนาดที่2ก็คือ 2.6 ถึง 7.5 กิโลกรัม แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับตัวที่3ก็คือ Broadline ก็จะมี2ขนาดด้วยกันขนาดแรกก็จะน้ำหนักตัวไม่เกิน 2.5 กิโลกรัมขนาดที่2ก็คือน้ำหนักตัว 2.5 ถึง 7.5 กิโลกรัม ผลิตภัณฑ์รูปแบบของยาหยอดนะครับหมอแนะนำว่าให้หยอดเดือนละ1ครั้งก่อนหรือหลังอาบน้ำ2วันนะครับ ในส่วนของสุนัขนะครับก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่เป็นรูปแบบของยากินและก็ยาหยอดที่จะสามารถป้องกันได้ทั้งเห็บหมัดและก็พยาธิหัวใจมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวหมอขอเริ่มต้นจากรูปแบบยากินก่อนนะครับก็คือ Nexgard Spectra นะครับจะมีทั้งหมด5ขนาดด้วยกันเดี๋ยวหมอจะขึ้นให้ทางฝั่งซ้ายมือนะครับ แล้วก็รูปแบบที่2ก็คือรูปแบบของยาหยอดนะครับที่เรียกว่า Revolution นะครับก็จะมีทั้งหมด5ขนาดด้วยกันเดี๋ยวหมอจะขึ้นให้ทางฝั่งขวามือนะครับ รูปแบบยากินก็แนะนำให้กินเดือนละ1ครั้งนะครับส่วนรูปแบบของยาหยอดนะครับก็สามารถหยอดก่อนหรือหลังอาบน้ำ2วันได้นะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับพยาธิหนอนหัวใจและก็พยาธิในเม็ดเลือดเหมือนหรือต่างกันอย่างไรเดี๋ยวหมอขอสรุปง่ายๆนะครับในแง่ของความเหมือนนั้นถ้าเราสังเกตผิวเผินดีๆก็คือมันจะใช้คำว่าพยาธิเหมือนกันแต่ถ้าในแง่ของการก่อโรคแล้วก็จะก่อโรคเกี่ยวกับระบบเลือดเหมือนกันโดยที่พยาธิหนอนหัวใจนั้นจะไปขัดขวางการไหลเวียนของเลือดในหัวใจปอดและก็ตับ ในส่วนของพยาธิในเม็ดเลือดนั้นจะไปทำลายระบบเม็ดเลือดแดงทั้งระบบแล้วก็เกล็ดเลือดและก็ภูมิคุ้มกันร่างกายด้วยนะครับ ในส่วนของความแตกต่างนั้นก็จะมีทั้งหมด2ข้อด้วยกันข้อที่1ก็คือในแง่ของพาหะนำโรคพยาธิหนอนหัวใจนั้นจะอาศัยยุงเป็นพาหะในการนำโรคส่วนของพยาธิในเม็ดเลือดนั้นจะอาศัยเห็บหมัดเป็นพาหะในการนำโรค แล้วก็อย่างที่2ก็คือทางกายภาพนะครับพยาธิหนอนหัวใจนั้นเป็นพยาธิจริงๆนะแต่จะอาศัยอยู่ในหัวใจแล้วก็หลอดเลือดในส่วนของพยาธิในเม็ดเลือดนั้นจะเป็นเพียงแค่เชื้อโรคที่จะไปก่อโรคในเม็ดเลือดแดงเกล็ดเลือดแล้วก็เม็ดเลือดขาวซึ่งจะมองไม่เห็นด้วยตาเปล่านะครับแล้วก็ไม่ใช่พยาธิในลำไส้ที่หลายๆคนเข้าใจกันด้วยนะแต่นี่ก็คือบทสรุปง่ายๆในคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นก็อย่าลืมติดตามได้ที่ช่องหมอดีดานะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับบ๊ายบาย